สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักเกษตรและเพื่อนๆชาวสวนพริกเนาะจ้ามื้อนี้ก็พบกับยายราญเกษตรยุคใหม่อีกเช่นเคยเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ยายราญมีความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะจ้ามาฝากเพื่อนๆชาวสวนพริกของเฮาก็คือพริกช่วงนี้เนาะจ้าก็ราคาบ่ดี ราคาต่ำในรอบ 4-5 ปี ต่ำสุดเลยจ้าปีนี้ แต่ว่าเฮาก็ต้องสู้คือเก่าเนาะจ้าเพราะว่าเฮาได้เฮ็ดแล้วเฮาก็เสียดายต้นทุนที่เฮาลงทุนไป ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเอาเฮายังสิขาดทุน ยายราญมาบอกเคล็ดลับเนาะจ้าดีๆ ถ้าเฮาอยากได้กำไรนิดหน่อยก็คือว่าได้ค่าปุ๋ยคืนค่ายาเฮาก็ต้องใช้แรงงานเจ้าของนี่แหละจ้าคือจั่งยายราญนี่ล่ะพริกประมาณ 4-5 พันยายราญก็เก็บเองเนาะจ้าส่วนพื้นที่เนาะจ้าก็เป็นพื้นที่1ไร่นายายราญก็สิเป็นนูนยายราญสิจงไว้ประมาณไร่หนึ่งสำหรับปลูกพริกทุกปียายราญปลูกมา10กว่าปีแล้วจ้าปลูกมาจนว่าค้นหาเคล็ดลับหรือสูตรดีๆที่เฮ็ดให้พริกของเฮานี่เนาะจ้าได้เก็บตลอดแล้วก็คือต่อเนื่องตลอดสำหรับมื้อนี้ยายราญมาบอกเคล็ดลับเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้าเฮาสิได้เก็บต่อเนื่อง การเก็บต่อเนื่องเนาะจ้าดีจั่งใดก็คือว่า ถ้าช่วงนี้พริกของเฮาบ่เป็นราคา ช่วงต่อไปเฮาเก็บไปเรื่อยๆราคาอาจสิขึ้นก็ได้เนาะจ้าพริกนี่เนาะจ้าราคาสิหมุนตลอด24ชั่วโมงก็คือว่ามื้อนี้ราคาต่ำมื้ออื่นราคาอาจสิพุ่งขึ้นก็มีเนาะจ้ายายราญเคยพ้อเคยเฮ็ดมาแล้วจั่งสมมุติมื้อนี้เนาะจ้า40บาท ขึ้นเป็น70 80ก็มีนะจ้าภายใน24ชั่วโมงนี่ละจ้าก็คือเฮ็ดให้เฮามีกำลังใจไปนิดนึงที่สำคัญเฮาใช้แรงงานเจ้าของได้กำไรเล็กๆน้อยๆใช้ในครัวเรือนก็ยังดีกว่าที่เฮาสิขาดทุน ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเอาหรือว่าถิ่มไปเลยเฮาก็เสียดายเนาะจ้าเพราะว่าเฮาลงทุนมาหลายแล้วก็คือว่านี่ละจ้าการที่เฮาเฮ็ดพริกเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้เก็บต่อเนื่องก็คือยายราญสิใส่ปุ๋ยตลอดเนาะจ้าการใส่ปุ๋ยเฮาก็สิใส่ระยะเวลาของพริกเนาะจ้าช่วงแรกเฮาก็สิใส่สูตรแตกกอแตกยอดเนาะจ้าบำรุงลำต้นบำรุงยอดบำรุงใบก่อนเนาะจ้าช่วงต่อมาพริกของเฮาเป็นหน่วยแล้วเฮาก็ต้องบำรุงหน่วยเนาะจ้าใส่แคลเซียมทางดินทางใบแล้วก็ใส่ปุ๋ยเอาหมากนี่จ้าเบิ่งดูจ้าพริกยายราญนี่หน่วยใหญ่เนาะจ้าอันนี้เนาะจ้าพริกยายราญก็ได้เก็บเป็นเดือนแล้วจ้าบ่ทันได้เบิดหน่วยเป็นนี่ได้เก็บตลอดเบิ่งดูจ้านี่เก็บตลอด นี่จ้าไอ้หน่วยสุกก็ยังบ่ทันได้เบิดเบิ่งดูจ้านี่ หน่วยสุกก็บ่ทันได้เบิดยังเป็นหน่วยหลายอยู่ แต่ว่าหน่วยน้อยลักษณะนี้เด้อจ้า ก็ซ้อนขึ้นมาซ้อนขึ้นมาแล้วนี่ เฮาก็ได้เก็บไปเรื่อยๆเนาะจ้า เผลอๆอาจสิ สบราคาขึ้นก็ได้เพราะว่าเฮาเฮ็ดตลอด การใส่ปุ๋ยเด้อจ้าสิให้ได้เก็บต่อเนื่องก็คือว่า เฮาบ่ต้องหยุดใส่ เพื่อนๆชาวสวนพริกของเฮาบางคนเนาะจ้าอยู่แถวบ้านยายราญนี่ล่ะเพิ่นเข้าใจผิดกันตลอดเลยว่าไอ้พริกนี่ถ้าเป็นหน่วยแล้วให้หยุดใส่ปุ๋ย บ่แม่นนะจ้าเฮาใส่ตลอดเลยยายราญสิใส่ประมาณ10หรือ12มื้อยายราญก็ใส่ใหม่อีกเนาะจ้าก็คือสูตรเอามาเขานี่ล่ะผสมกับแคลเซียมเม็ด ของยาล่าเนาะจ้าทางส่วนของยายราญสิใส่ผลิตภัณฑ์ของยาล่าเด้อจ้าเป็นส่วนมากเพราะว่าเคยใส่มาผลิตภัณฑ์นี้เนาะจ้าเฮ็ดให้ได้ผลผลิตเต็มที่หน่วยใหญ่มีน้ำหนักเนาะจ้า ยายราญสิบ่ขาดเลยก็คือ ตอนพริกเฮาสุกแล้วเนาะจ้า หุดได้ประมาณ 3-4 เทื่อหรือว่า12ถึง15มื้อ ยายราญก็สิใส่ตลอดเลยจ้าใส่สูตร เอาหน่วยก็คือ13 13 21บวกกับแคลเซียมเม็ด1500ใส่ตลอดบ่ให้ขาด บางคนเนาะจ้าเข้ามาถามยายราญถึงสวนเลยว่าพริกของยายราญนี่เป็นหน่วย แล้วก็สุกอยู่นี่เป็นหน่วยน้อยขึ้นมานี่คือใส่ปุ๋ยเนาะจ้าบ่ย่านพริก ไอ้ดาดหรือว่าเป็นกุ้งแห้งหรือบ่เป็นจ้ายายราญลองมาแล้วเนาะจ้ายายราญลองมาแล้วนี่ยายราญเพิ่งใส่ได้หูได้3เที่ย นี่จ้ามาเบิ่งใกล้ๆกันเลยจ้า นี่ ยายราญใส่ปุ๋ยหดได้ ประมาณ 2-3 เทื่อแล้วเนาะจ้าเบิ่งดูจ้าพริกของเฮาก็เป็นหน่วยน้อยนี่ ต่อหน่วยเป็นดอกขึ้นมาเรื่อยๆการที่ลักษณะเป็นดาดจังคือน้ำร้อนลวกแหละจ้าบ้านเฮาเอิ้นว่าน้ำร้อนลวกนั่นล่ะ บ่แม่นการใส่ปุ๋ยตอนช่วงพริกเป็นหมากเด้อจ้าก็คือ การใส่ปุ๋ย ช่วงที่พริกเป็นหมากนี่เฮ็ดให้พริกหน่วยปลายของเฮานี่หน่วยใหญ่เนาะจ้ามีน้ำหนักบางคนสิเกิดปัญหามีปัญหาเกี่ยวกับพริกหน่วยปลายนี่หน่วยน้อยเนาะจ้าเก็บยาก ก็คือว่านี่ล่ะจ้าบ่พากันใส่ปุ๋ย บ่พากันใส่ปุ๋ยตลอดก็เลยเฮ็ดให้พริกหน่วยน้อยย่านพริกดาดเป็นน้ำคล้ายๆน้ำร้อนลวกบ่แม่นเด้อจ้า ลักษณะกุ้งแห้งเทียมเด้อจ้าที่มีลักษณะคล้ายๆหน่วยขาวเป็นน้ำคล้ายๆน้ำร้อนลวกน่ะก็คือเป็นกุ้งแห้งเทียม เกิดจากการขาดปุ๋ย ขาดแคลเซียมเนาะจ้า เฮาให้ปุ๋ยบ่เพียงพอ ให้น้ำ ให้แคลเซียมทางดิน แล้วก็ฉีดพ่นทางใบบ่เพียงพอ นั่นละจ้า ก็คือสาเหตุของพริกของเฮาเป็นกุ้งแห้งเทียม บ่แม่นเกิดจากการใส่ปุ๋ยตอนพริกเป็นหน่วยเนาะจ้า ไป ยายราญสิพาไปเบิ่งเนาะจ้า หุ่นแรกเนาะจ้า ที่เริ่มเก็บได้เดือนกว่าแล้ว มีหน่วยน้อยขึ้นมาอีกจ้า ขนาดหน่วยสุกก็บ่ทันได้ไหว ไปจ้า ไป ยายราญสิพาไป นี่จ้า ก็คือพริกรุ่นแรกของยายราญ เบิ่งดูจ้า มาเบิ่งขนาดนี่จ้า มีหน่วยแดงขึ้นมาอีก นี่ รุ่นแรกเริ่มบางไปแล้วจ้า สุกบางไปแล้ว แต่เฮาก็ได้เก็บตลอด มาเบิ่งเนาะจ้า มาเบิ่งหมากน้อยขึ้นมาอีก นี่จ้า เบิ่งดูจ้า หมากน้อยเกิดขึ้นซ้อนไว้อีก เฮาได้เก็บต่อเนื่องแน่นอนจ้า ถ้าเฮ็ดสูตรนี้ เบิ่งดูจ้า นี่ นี่ อันนี้ก็คือชุดแรกเด้อจ้า ที่แดงๆ นี่ นี่ ที่แดงๆ นี่ มาเบิ่งชุดน้อยขึ้นมาใหม่ เบิ่งดูจ้า
ต่อยอดขึ้นมา
นี่ ต่อยอดขึ้นมาอีก เบิ่งดูจ้า เป็นหน่วยน้อย เป็นหมากตลอด เฮ็ดสูตรนี้เนาะจ้า ได้ผลแน่นอน 100% เนาะจ้า ได้เก็บต่อเนื่องเนาะจ้า แล้วก็ดักราคาพร้อมเนาะจ้า นี่ดักราคาไว้ตลอด ถึงแม้ราคาพริกของเฮาเนาะจ้าสิบ่ดี แต่เฮาได้ลงทุนแล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เต็มที่เนาะจ้า อาจสิสมชื่อก็ได้เนาะจ้า พริกนี่อาจสิพลิกได้ตลอดเวลา เพราะว่ายายราญเคยเฮ็ดมาแล้ว ภายใน 24 ชั่วโมงนี่จ้ะ ไอ้ตอนเก็บน่ะ มื้อนี้ได้จั่ง 30 บาทเนาะจ้า มื้ออื่นมา พุ่งกระฉูดขึ้นประมาณ 80 90 ก็มีเด้อจ้า ยายราญก็เลยมีความหวังนิดๆ เนาะจ้า นี่จ้า เบิ่งดูจ้า หน่วยแดงก็แดงขึ้นมาเนาะจ้า หน่วยน้อยก็เริ่มซ้อนขึ้นมาอีก เบิ่งดูจ้า คิดว่าได้เก็บต่อเนื่องแน่นอนถึงปีใหม่เนาะจ้า แล้วยายราญหดได้ประมาณ 3-4 เทื่อเนาะจ้า แต่ละเทื่อนั่นยายราญก็สิ 2 มื้อหดเทื่อหนึ่ง 3 มื้อหดเทื่อหนึ่ง เบิ่งดูจ้า นี่ เบิ่ง ต่อยอด เป็นดอกขึ้นมาอีก เป็นหน่วยน้อยเนาะจ้า เคล็ดลับนี่เนาะจ้า ยายราญสิย้ำอีกเทื่อหนึ่งก็คือเนาะจ้า ก็คือใส่ปุ๋ยตลอด ถึงแม้สิเป็นหน่วยได้เก็บ เฮาก็ต้องใส่เนาะจ้า 10 ถึง 15 มื้อใส่หดน้ำเลยจ้า ใส่ไปเรื่อยๆ เนาะจ้า จนกว่าพริกของเฮาสิได้โละถิ่มพู้นละจ้า รับรอง เนาะจ้า ได้ผลผลิตคุ้มค่าแน่นอนเนาะจ้า ยายราญเนาะจ้า ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวสวนพริกของเฮาเนาะจ้า ทุกๆ ท่าน อย่าถิ่มเด้อจ้า เฮาเคยเฮ็ดซุปี เป็นอาชีพเสริมเนาะจ้า แต่ว่าเฮาพยายามใช้แรงงานเจ้าของเนาะจ้า เฮ็ดไปเนาะจ้า แนวเฮามัก เฮาเคยเฮ็ดมาทุกปี สำหรับคลิปนี้ยายราญก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวสวนพริกของเฮาทุกๆ ท่านเนาะจ้า มื้อนี้ยายราญก็ขอตัวเก็บพริกก่อนจ้า สำหรับคลิปนี้ยายราญขอสวัสดีจ้า